อุ้ยอยากถ่ายเต็มตัวน่ะ รูปเนี่ย
ไปไหนครับ
ไปเซเว่นครับผม
ไปเซเว่น จะข้ามไปฝั่งลาวแล้ว
ครับผมกลับบ้านเกิด
<laughs> กลับบ้านเกิด มีอะไรก็เตรียมให้หมดที่เซเว่นเลย มีครบทุกสิ่งอย่าง โก้ ไปไหน เซเว่น นักเตะเราขาด 7-11 ไม่ได้ครับ รถจอดเมื่อไหร่ มาเซเว่นตลอด แอบดูกัน 7-11 สาขาก่อนข้ามสะพานครับ เดาเลยพี่แชมป์ซื้อขนมแน่นอน <laughs> ขาดนมหวานไม่ได้ครับพี่แชมป์ของเรา
ใช่ อีกประมาณกี่กิโล
ฮะ นี่ไง
อะไร
บอก
ฮะนั่นคืออะไร
เม็ดแตง
เม็ดแตง เม็ดแตงนี่สปอนเซอร์หลักเลยนะ
ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรยังไม่รู้จะซื้ออะไรเลย
ตามดูพี่เอ็มหน่อยครับว่าจะซื้ออะไรครับ โถอะโถอะโถ ไหน
หมดครับนี่
ฮะ
ยูโรหมดขายดีมาก
อันนี้ก็ใช่นี่นี่ก็ยูโรนี่ช็อกโกแลตเนี่ย
จริงๆไหนก็รู้ ปกติชอบกินไอ้นี่ไงไอ้สีนี่ไงอ่านทีเนี้ย ยูโรเนี่ยเห็นไหม เนี่ยยูโรคัสตาร์ด
ก็มันขายดีอ่ะเอาอันนี้สิอันนี้ก็อร่อย
โอ้ของเขาดีจริง
อันนี้ก็กินได้
นี่โอเคนะ แต่ผมไม่นี่ติดอย่างเดียวเอง
ติดอะไรครับ
แมนยู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเกี่ยวอะไรกับแมนยู
แล้วนี่อะไร
ฮะไม่แต่ง แมนยู
อ๋อเป็นเด็กหงส์เหรอครับ
เด็กหงผมไม่กินอันนี้ทั้งนั้นผมกินอันนี้ดีกว่านี่เอาเด็กหงดิ
เป็นเด็กหงส์จริงๆเหรอพี่เอ็ม ไม่กินอันนี้กินอันนี้แทน
นี่ได้อยู่นี่อยู่นี่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อันนี้ของอาร์เซนอลหรือเปล่า
ฮะ ไม่ต้องอาร์เซนอลหรอกอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แมนยูผมกินหมดอะ
อ๋อโอเค ไม่เอาผีว่างั้น
ไม่เอา
อ๋อ ดูคนอื่นนะครับ
พอแล้ว พอแล้ว
อ๋อมารับ กี่คนเข้าไปได้ไหม ปักได้อะไรครับ โอ้โหเพียบ
ของพี่เต้ยครับ
ของพีเตอร์ ของเพียบครับของเพียบ
ได้
ชิตี้แบงค์เดินวนนานแล้วนะ ตะกร้าเปล่าอยู่เลยครับ
เอามาม่าอะไร ต้มยำ
อ๋อ
แล้วแต่เลย เออ